ผ่านเรื่องแย่ๆได้เพราะคนนี้ ราณีแคมเปญเกิด 24 ธันวาคม พ.ศ. 2532 ชื่อเล่นเบลล่า เป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ได้รับฉายาว่าเป็นนางเอก 300 ล้าน เป็นที่รู้จักกับบทบาทกรองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุรางค์จากบุพเพสันนิวาสล่าสุดเบลล่าราณี ความลับแตก พาเพื่อนสนิท2คนในชีวิตหมิวและโอ เพื่อนนอกวงการมานั่งตอบ 50 คำถามที่ไม่มีใครรู้มาก่อน พร้อมเผยเวลาเบลล่ารักใคร ทุ่มเทไปไม่เหลือ ยอมขับรถข้ามฟากเพื่อไปหา เรียกว่าในวงการเราอาจจะเห็นดาราคนนั้นสนิทกับคนนี้ แต่สำหรับเบลล่าราณีอาจไม่มีสนิทกับเพื่อนในวงการคนไหนเป็นพิเศษ ทว่าในความเป็นจริงแล้วเบลล่ามีเพื่อนสนิทมากๆ2คน ซึ่งคบกันมาตั้งแต่สมัยที่เรียนมท.ผ่านมาตอนนี้ก็เกือบ 15 ปี นั่นก็คือคุณโอและคุณหมิว ล่าสุด 26 มีนาคม 2566 เบลล่าได้พาคุณโอและคุณหมิวมาร่วมในรายการเบลล่ามาแล้ว EP 11 และตอบ 50 คำถามเกี่ยวกับเพื่อนทั้ง 3 ทั้งเรื่องสมัยเรียน ความลับที่ไม่เคยบอกพ่อแม่ รวมไปถึงเรื่องความรัก ทางนี้มีคำถามหนึ่งที่ถามว่าใครคือคนที่คลั่งรักมากที่สุด ซึ่งก็คือเบลล่า คุณโอเล่าว่าสมัยก่อนที่เบลล่ามีคนคุย บ้านเบลล่าอยู่สะพานใหม่ บ้านคนคุยอยู่พระราม2 ซึ่งอยู่อีกฝั่งของเมือง เบลล่านัดคนคุยมาเจอที่สยาม ถือว่าอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านทั้งคู่ แต่แทนที่ต่างคนต่างมา เบลล่ายอมทุ่มสุดๆ ด้วยการขับรถจากสะพานใหม่ไปพระราม2 เพื่อรับคนคุย แล้วมาที่สยาม และพอนัดจบ เบลล่าก็ขับรถไปส่งเขาที่พระราม2 แล้วขับรถกลับบ้านตัวเองที่สะพานใหม่ เรียกได้ว่ารักใครรักจริง ไม่มีคำว่ากัก ทุ่มหมดหน้าตักตลอด เมื่อถามถึงสิ่งที่เพื่อนทำให้แล้วไม่มีวันลืม คุณโอบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่คุณแม่ของคุณโอป่วย แล้วแม่ต้องอยู่ในสถานพักฟื้น มีแค่คุณหมิวที่ได้ไปเยี่ยมคุณแม่ในช่วงนั้น และหลังจากที่คุณแม่ดีขึ้น ก็เป็นเบลล่าที่ขับรถจากกทม.ไปหาคุณแม่คุณโอที่นครนายก ซึ่งทางคุณโอก็ซึ้ง และคุณแม่ก็ซึ้งยิ่งกว่าที่มีเพื่อนสนิทของลูกมาเยี่ยม ในขณะที่เบลล่าบอกว่าตอนที่ตน hurt ในเรื่องความรัก เบลล่าจะมีเพื่อน support ตลอด ทำให้เบลล่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ขาดอะไรไปเลย เพราะมีความรักของเพื่อนที่มาช่วยให้เราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ และสุดท้ายให้พูดในสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อน คุณหมิวบอกว่าเบลล่าคือคนที่ไม่เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน ช่วงแรกๆที่เบลล่าเป็นดารา ก็จะมีคนมาเตือนว่าเดี๋ยวเบลล่าดังก็จะหายไป แต่จนถึงวันนี้ก็ไม่หายไป ในขณะที่เบลล่าบอกว่าตั้งแต่ที่เข้าวงการใหม่ๆ ก็จะบอกเพื่อนว่าวันไหนที่เบลล่าเปลี่ยนไปให้เตือนด้วยนะ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เบลล่าต้องเจอเพื่อนบ่อยๆ เพื่อเช็คว่าเบลล่าเปลี่ยนไปจริงไหม ตนไม่อยากเปลี่ยนไปตามแสงสี หรือรู้สึกว่าตัวเองเลิศเลอกว่าคนอื่น และเพื่อนคนนี้ก็คือสำคัญในชีวิตเบลมากๆ